วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ หน้าบ้านลุงนะครับ ฮือฮานะครับ ทีม YouTube กำลังฮือฮา
แปลกนะครับทุกท่านวันนี้นะครับ
ฮือฮานะครับลุงพลมีมีอะไรมาครับฮือฮา
พี่รันนะครับ จากพี่รันนะครับผมพี่รันนะครับอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
บอกว่าให้ให้ของขวัญวันเกิดนะครับผม
ของขวัญวันเกิดลุงพล
ของขวัญวันเกิดครับ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัวไหนมั่งแปดสี่ห้าไม่มีป่ะ
นี่ค่ะ
หนึ่งห้าชุดนะ
นี่นะคะ
เอาแล้วตัวนี้เอามาทำไมเนี่ย
เออเขาให้ก็เอาไปเถอะพี่เขาให้นะโอ้
นั่นแหละตัวนี้มันจะถูก
เออไม่เอามา
มีสองหกมีสี่สาม
ตัวนี้เอามาทำไมเนี่ย
มันเป็นรางวัลไงครับ
นี่ค่ะ
มีเหรอศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับอ้าวแล้วส่วนนี้ของ ของอ่าคุณเน่งนะครับ คุณเน่งกับน้องเมย์นะครับ
พี่เน่งกับพี่เดชพี่เน่งโชว์หน่อยพี่เน่งโชว์หน่อย
โอ้ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผม
อะไรนะศูนย์ศูนย์หนึ่งสายลับเหรอ
ครับจาก
ไพรมีสไปร์
จากจากพี่รันนะครับ จากพี่รันอยู่ญี่ปุ่นนะครับผม
แปดศูนย์สาม
พี่รันญี่ปุ่นนะครับ
เจ้าบ่รอเลยบอกมึงเป็นตามือนี่นะ
อ่ะขอบคุณพี่รันหน่อย
นี่ค่ะ
ขอบคุณพี่รันนะครับ
ให้ให้ให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
ถ้า ครับ ถ้าถูกนะครับ มาหาผมที่บ้านนะครับ เอาตัวนั้นมาเลยครับศูนย์ศูนย์หนึ่งเอาเข้ากระเป๋าต่อไป
คนละครึ่งคนละครึ่ง
พี่เน่งโดนตีแล้ว
นี่นะครับผมสิบใบนะครับผมห้าชุดนะครับ ส่วนของพี่หนึ่งสามชุดเนาะ
ได้ได้เยอะเลย
แกะออกเลยก็ได้ แกะเลยของพี่หนึ่งแกะเลย
อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะ
อย่า
แย่งกันนะที่มันระบาด
โอเคผมรางวัลที่สอง
เอางั้นแค่นี้เลยครับ
ลุงทำงานแล้วนะคะลุงทำงานแล้ว
บิ้วหน่อย
ได้รับแล้วนะคะ
ก็ได้รับแล้วนะครับ ผมมอบถึงมือแล้วนะครับ
ครับ ก็
นี่เลขของลุง
ถ้ากองสลากเห็นนะครับ ล็อกให้ออกในนี้เลยนะครับอ่ะ
แต่ตอนนี้ล็อกดาวน์แล้วครับ
ถ้ากองสลากเห็นนะครับ ล็อกให้ออก อยู่ในมือนี้นะครับ เอาตัวไหน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหม
มันมันสี่ใบหมดบ่
ชุดสองใบ
ชุด
ชุดละสองใบ
ชุดสี่ใบไม่มีบ่
ชุดสี่ใบอยู่
เอาเอาเอาล็อกเอาสองใบก็เอากองสลากเห็นแล้วล็อกให้ออกให้หน่อยนะครับ
ก็พอดีค่ารถตู้
ครับ
สองล้าน
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
รถตู้ใหม่ไปเอาเลย
ล็อกออกให้หน่อยนะครับ เอากองสลากไม่เห็นอยู่ใกล้
เดี๋ยวเขาดูช่องผมอยู่ตอนนี้
ครับ
โอ้กองกองสลากดูช่องนี้
ๆอ่ะอ่ะ
โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
เอาตัวไหนก็ได้นะกองสลากล็อกเลยครับล็อกเลย
ผมถึงแล้ว
ล็อกให้ออกตัวนี้เลย เก็บแล้วนะ ป้าแตนมาไหน
มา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 เก็บให้
แต่ในบ้าน
เก็บให้ไหม
ก็ไปเก็บก่อนเก็บน้องเหงื่อออกมันจะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกยังมีอีก
มี
อีก
มีอีก
อ้าว
ลูกเล่นแกเยอะนะครับลุงมน ลูกเล่นเยอะนะครับ ไม่เอาให้รอบเดียวนะครับ ลุงมน
ลุงมนมีอีก
ลุงลุงมนบอกว่าเผื่ออีกช็อตนึงมีอะไรน่าค้นหามากเอาอีกช็อตนึง
เอาของใครอะไรบ้างเนี่ยของใครแล้ว
เอาทำไมต้องเด็ดออก
เด็ดเด็ดออก
ไม่ไม่ของของพี่เขาแบ่งคนละครึ่ง
อ๋อคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งเข้าโครงการด้วย
นะครับ
อันนี้พี่พี่ละวันซื้อบอก
ซื้อให้ลุง
พี่พี่ละวันซื้อบอกเนี่ย
ไม่ FC ซื้อให้นี่แหละ
อ๋อซื้อแต่ให้พี่พี่ละวันสองใบ
ครับ
จะให้ผมสองใบ
ครับผม
พี่อะไรนะครับ
สองหนึ่งแปด
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนครับ
บอกได้ไหมเฮ้ย
หกหนึ่งสองหนึ่งแปด
หกสิบหนึ่งวหนึ่งวสองวสี่วแปด
ใช่ใช่พี่พี่พี่จารุวรรณพี่จารุวรรณ
รับทราบ
ของของพี่
หกสิบหนึ่งก็ขอบคุณครับหกสิบหนึ่งวหกสิบหนึ่งก็ขอบคุณครับวหนึ่งอยู่ที่ไหนครับวสองได้ยินแล้วตอบด้วยวสี่ครับวสี่ปฏิบัติหน้าที่ครับวแปดข่าวสารครับ
เบอร์
หันหันมาเป็น
วสิบสี่ล็อกดาว
ผมเป็นรผมเป็นรปภมาเก้าปีครับ
วสิบสี่ล็อกดาววห้าความลับ
ฮะ
วห้ารับ
วห้ารับครับไม่ไม่ไม่มีห้าครับไม่มีรับเลยครับวหกติดต่อโดยตรงก็ไม่มีครับนี่
วสอง
นี่
นี่ครับ
หกสิบหนึ่งเป็นหกสิบครับ
วหกก็คือคุย
หนึ่งขอบคุณ
วหนึ่ง
หกสิบหนึ่งครับหกสิบหนึ่ง
วสอง
มาก่อน
วสองได้ยินแล้วตอบด้วย
มา
วแปด
วแปดข่าวสารครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับกับสายด่วนนะครับตอนนอกขอบคุณครับสวัสดีครับ
สิบสี่ใบนะครับเมื่อกี้เนี่ยรวมแล้วสิบสี่ใบนะเช็คดูก่อนนะ
ถ้าเกินผมเปลี่ยน
ไม่เกินผมบวกเพิ่มแล้วนะสิบสี่ใบนะ
นี่ครับเป็นของขวัญวันเกิดของลุงพลนะครับ จาก FC
ของขวัญวันเกิดนะครับนะของท้ายวันเกิด
แยกอย่าง
ลวงหน้าสองสิบสอง
สิบสี่นั่นไงนั่นไงเขากระเป๋าแล้วเขาเล็บแล้วเห็นไหมน่ะแป๊บเดียวเขาเล็บแล้วเห็นไหม
สองหรือสิบสี่กันแน่โดนสลับกันหรือเปล่าครับ
มีงงครับมีงงตอนนี้
สิบโอ้โอเคสิบสี่สิบสี่
อ้าว
สิบสี่คือ
อีกครั้ง
พี่เด็กให้ให้ภรรยาเก็บไว้แล้วฮะ
เรียบร้อยนะครับนะ
เอาทำงานต่อนะครับ
ได้ลอตเตอรี่แล้วก็ทำงานต่อนะคะ ลุงลุงลุงถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งลุงจะทำอะไร
ฮะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งลุงจะทำอะไร
ไม่รู้ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่ถูกต้องมาถูกก่อน
ไม่ลุงต้องต้องวางแผนนะ
ลุงจะให้เกิดขึ้นก่อน
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มี FC ถาม
ก็ วางทุกอย่างครับ
วางทุกอย่าง
ไม่ก็ปล่อยวางทุกอย่าง ไม่ยึดติดเลยเลย
รับทราบครับ
ให้ป้าแตนกับลูกไป
อ๋อ
ลุงก็จะไปใน
ไปบวช
จุดที่ลุงตั้งใจไว้
ถ้าลุงถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะลุงจะไปบวช
ไปบวชนะไปบวช
แล้วก็ปล่อยวาง
สองตัวก็อยู่เหมือนเดิมครับ
ถ้าถูกสองตัวก็อยู่เหมือนเดิมแนว
เอาความคิดนี้มาจากไหนเนี่ย
เอาแล้วพี่เหน่งนะพี่เหน่งโดน
โอ้ยสู
พี่เหน่งโดนอีกแล้วนะ
เขาไปถึงไหนก็ไม่รู้
สองตัวก็ไปผ่อน
ลุง
นี่กะจะไม่ให้ไปไหนเลยใช่ไหม
ลุงถ้า
จะให้อยู่
ถ้าถูก
จะให้อยู่ด้วยตลอดเลยใช่ไหม
ถ้าถูกเลขหน้า
ตั้งกินข้าวหรือเปล่าครับ ฮะ กินกินข้าวยังกินข้าวครับยัง
โอเคนะคะ ก็ให้ลุงทำงานนะคะ
พี่นัทพี่นัทอยู่ไหนพี่นัทพี่นัทมี พี่นัทมีเมนูอะไรบ้างอ่ะ
เห็นว่าป้าไปสั่งร้านผสม
ลุงน่ารักจังอ่ะพี่สาวนครบอกลุงน่ารักจัง วันนี้ลุงทำหลังคาบ้านนะคะ
ลุงก็เป็นห่วงทีมช่างนะครับ
เอ๊ะช่างพงได้ทำงานไหมวันนี้นะ ช่างพงได้ไปทำบ้านพี่พี่ละวันเปล่า
ขอให้ลุงถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ได้ไปทำเปล่า เขาทำวันนี้เปล่า
ขอตู้นะครับ
ถูกแล้วค่ะ
เขาก็ไปทำเนี่ยพี่พี่ขอตู้นะป้าป้าขอขอตู้ขอขอขอตู้
เหมือนเดิมนะคะไม่ไปไหน แกบอก
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้านลุงพล
ไอ้ เขาทำให้เปล่าวันนี้ ถ้าถ้าเขาไม่ไปทำก็มาใส่กาวยาแนวหน่อยเด้อช่างพงเด้อ
เอาไปถามนะไปถามกัน
ถามถามเจ้าพงดูก่อนนะครับ
ลุงก็จะให้
ออกนานนี่ยังครับ
ปีห้าสี่ครับ
ปีห้าสี่ก็
นี่ครบครบสิบปี
สิบปีพอดี
ครบรอบพอดีเนาะ
โอเคเนาะ
ก็เลยไปซื้อรถกระบะมาคันสีดำนี่ใช่ไหม
โอเคขอบคุณลุงมนต์มากๆครับ อ๋อไม่ผมสอบถามว่าตั้งแต่ขายหวยมาเคยออกรางวัลที่หนึ่งที่แผงลุงหรือเปล่า ลุงก็เลยบอกว่าเคยออก แต่มันนานมาแล้ว
นานแล้วนะครับ
ปีห้าสี่
ปีห้าสี่
แล้วก็จะมางวดนี้แหละ
แล้วก็จะมางวดนี้
โอเคนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณลุงมนต์นะครับสวัสดี
ครับ ขอบคุณมากครับ